หาหมอดองหลาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล นั่งไปอีกเลย นั่งข้าง สวัสดีครับ ร้อนครับ ฮ้อน ฮ้อน สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนครับ มื้อนี้มากินยำครับ ตำตีนไก่ครับผม ตำตีนไก่แค่ลูกชิ้นครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่น้อง เอาไฟย้ำอีกก่อน มันบ่สว่างครับ
นี่ก็มานั่งกินอยู่เลย
สวัสดี 10 ท่านนะครับ มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ มากินตำตีนไก่ใส่มาม่าครับผมพี่น้อง มากินนำกันนะครับเด้อ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ กินเลยครับ
คือมีแต่กินกับกิน
ลุยเลยครับ ลุยเลย เอาเลย ตีนไก่ครับผม เอาไหมแม่นวล เอาไหม นี่ เอาเลย แซ่บๆ ด้วยกันครับ
นี่มันกรอบอยู่ มันทำให้กูผู้สาวมา
สวัสดียากวนนะครับ เป็นไงน้อยยา กินข้าวแลงแล้วครับ อยู่เยอรมันมาเลยครับเด้อ ตำตีนไก่ครับ มาครับ คำนี้เลย
เข้ม
ฮะ ตีนไก่
เออ มีที่ละร้อย กินทีเดียวมากๆ เลย ยำ ยำ
ครับ
มาม่าก็เด้อ มากินยำมาม่าเด้อค่ะเด้อ
เขากิน พากันกินข้าวแลงกับหยังน้อครับ เขามาพูดคุยกันเลยนะครับพี่น้องเนาะ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ราเชนมันนี Channel นะครับ ดูแล้วฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกันเยอะๆ ด้วยนะครับ แล้วก็เพจเชนบ้านฮี แล้วก็ Facebook ส่วนตัวเชนราเชนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีพี่ สวัสดีแอร์นะครับ ด้วยแอร์มากินครับ กินมาเบิร์ดได้เนี่ย มา มาแอร์มา
จะกิน
มา
โอ้ย เจ็บหัวเข่า เมาจะหาวหลาย ไปกินเลย
สวัสดีครับ
ที่ดูนะ
สวัสดีครับผม ตีนไก่ครับพี่น้อง
มันสิเข้ม มันเข้มบ่
สวัสดีทุกท่านนะครับ 29 28 คนนะครับ ไม่เคยเห็นพี่น้อง ตีนไก่นะครับ ครับ ไม่ไหว ยังมาเข้ามาก่อน มากินด้วยกันครับผมพี่น้อง พูดคุยกันได้ครับ อืม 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อืม อืม
เย่แอะแอะ
อืม
เออ
อืม อืมแซ่บครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ เป็นตาแซ่บแท้จ้า เห็นแล้วหิวหิวเลยมาครับผมมามาครับ สวัสดีเอ็ดจอบสวัสดีเอ็ดจอบนะครับ มาเอ็ดจอบมากินตำตีนไก่ใส่ข้าวปุ้นครับ เออใส่เส้นมาม่าครับ แล้วก็ใส่ ลูกชิ้นน้ำนะครับ เด้อมาเด้อครับ กินมาเบิร์ดเด้อเนี่ยมากินเป็นหมู่กันครับ มากินซอยนะครับ อืมยั่วๆครับผม นี่ครับปลาแดกกันนัวครับผม อืม สวัสดี21ท่านนะครับ อืม
ว่าไม่ได้นอนบ่
อืม ไปครับ เส้นยังไงครับ ครับ อืม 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 อืม
อุ้ยร้อยแต่กินแซ่บเว้ย แล้วผู้ย่างไปบัด
อืม แม่แม่ อืม
เออข้าวบัด
อืม
เปิดมาแม่พ่อเข้าเลย
อืม
ฮะ นั่นเด็กมันเห็นหอ เบิ่งหางเงาตัวผีบัน
อืม
ตัวนี้ก็เอาตัวนี้
อืม แซ่บครับพี่น้อง
กินหมูป่า
แซ่บครับผม สวัสดี
ไม่สิเบิดเลย บักร้อย
ครับ อืม อืม อืม
One.
มาเขามาคุยกันได้ครับพี่น้อง
One four.
อืม400ท่านละ
แซ่บบ่
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดี500ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เขามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับลาเชนบ้านฮี Channel นะครับแล้วก็เพจเชนบ้านฮีแล้วก็เชนลาเชน Facebook ส่วนตัวนะครับ
ธรรมดาเนาะ
เขามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเลยครับพี่น้องเด้อมากินน้ำกันครับตำตีนไก่ใส่เส้นมาม่านะครับแล้วก็ ฮอทดอกลูกชิ้นนะครับมาเลยครับเด้อ700ท่านเลยนะครับมาเลยนะครับมากินน้ำกันครับ มาครับครับยังไงครับ อืม อืม นั่งกินดีๆห้องห้อง แล้วก็ สวัสดีครับผม
บ่ออกมาเฮ็ดงานจ้ะ
หิวนะ
ผู้ใด มาครับผมมา
หิวแหละ
เดี๋ยวโทรศัพท์ที่ออยมาอ่านในไป นะครับ ไม่ต้องมาสิเลยมานี่ นั่งกินดู มาครับผมพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกันครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตาแสบน้ำลายไหลมาครับผมมาเลยครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ มากินน้ำกันครับผมพี่น้องยั่วๆตอนเด้อครับครับยังไงนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ อืม แซ่บครับผม
คือว่าจันทร์อังคาร
นั่งดีครับนั่งดี
เศร้าแล้วครับ
จะแซ่บแซ่บอร่อยครับ ใครครับยังไงครับ
ยำบักพริก
อืม อืม
นั่งอยู่หลังที่เดิน
ดูจริงไงครับ พวกเจ้าก็
เรา
แซ่บครับ อืม อืม อืมแซ่บครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube เชนลาเชนบ้านฮีด้วยนะครับเพจนะครับ เพจแล้วก็ ช่อง YouTube ของเราลาเชนบ้านฮี Channel นะครับ มาครับ มาครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ กินเป็นตาแซ่บมากครับผม พากันกินข้าวแลงกันแต่บ่น้อครับ มาครับ มาเลยทุกท่าน
ไข่อ้วน
นะครับ เต็มจอ ครับยังไงครับ มาครับ
มันเป็นหยัง
มาครับ คำยังไงครับผม ครับผมเจ้า สวัสดีพี่เคอรี่ด้วยนะครับ มากินน้ำกันได้ใหญ่เด้อ
มา
แซ่บครับผม ฝาก ติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ลาเชนวงลาเชนบ้านดุงฮี Channel นะครับ แล้วก็เพจเชนลาเชนบ้านดุงฮีนะครับ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวเชนลาเชนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาดูแล้ว ฝากกดติดตามกันเยอะๆนั่นด้วยครับ พี่น้อง
โรงเรียนอยู่นำกัน
นี่ครับครับยังไงครับ ตีนไก่ครับ ยั่วๆครับผม ใส่ไปเลยครับน้ำปลาแดกนัวครับผม นัวครับ มาทำกันด้วยครับพี่น้องเด้อยั่วๆตอนเด้อครับ
น้ำหนัก21
พี่เคอรี่ว่าแซ่บบ่แซ่บครับผมพี่เคอรี่มากครับ ทำยังไงครับ แซ่บครับ
2.10โอ้ย นะ
ใส่คำยังไงนะครับ หิวเลยค่ะ มาครับผมสวัสดีป้ากบด้วยครับ มาครับผม แซ่บครับ มาครับยังไง ใส่กันเลยครับพี่น้อง ยั่วคักมากครับผมมาทุกท่านเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับเด้อ ลาเชนบ้านนันฮี Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับเข้ามาดูแล้ว มากินน้ำกันครับผมตำตีนไก่ใส่เส้นมาม่านะครับแล้วก็ลูกชิ้นนะครับผม มากินยั่วๆกันเลยครับพี่น้อง มาน้ำกันนะครับเด้อพากันกินข้าวแลงกันยังครับ มากินน้ำกันครับผม อากาศมื้อนี้เป็นยังไงเนาะทางไหนฝนตกนะครับได้ยินข่าวว่ากทมฝนตกใช่ไหมครับ ผู้ใดอยู่กทมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเด้อ ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคนมาเป็นผักเลยอ๋อครับเนี่ย อร่อยครับ อืม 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 ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับ อืม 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 ตีนไก่ครับผม ตีนไก่ยั่วๆยั่วๆครับยั่วๆ ทำยังไงครับ อืม
เอาที่ใจเอาที่นี่
อืม ผมทำเองครับไผ่ตำ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กินน้ำเนียว จ้ามาครับผมแซ่บบอกครับ อร่อยครับ สวัสดีแม่สมด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามครับผม
โอ้ย
อืม อืม
ไปมากคือการมาเอง
อืม อืม แซ่บบ้านเจ้ามีบอบ้านข่อยมีหลายเด้ มาครับผม ใส่เสียงหลายๆครับผม กิน อืม อืม มากินน้ำกันเด้อครับพี่น้องบ่เบิดได้อครับเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ ลาเชนบ้านนันฮี Channel นะครับแล้วก็เพจเชนลาเชนบ้านนันฮีครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวเชนลาเชนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากติดตามกันเยอะด้วยนะครับ ผู้ใดอยากให้ผมเฮ็ดคลิปยังก็ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับคลิปไหนที่ทำได้ก็จะทำให้ มีรักแฟนเพลงได้ ดูรับชมกันครับ
เห็นบ่
แซ่บครับพี่น้องใส่เลยครับคำยังไง
ตำตีนไก่
อืม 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 ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อืม อืม อืม
แย่บ่จังครับ
อืม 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 อืม
เห็นบ่
อืม อืม
เห็นอยู่แล้ว
อืม อืม
ถ้าบ่จักก็ว่าเป็นพอ
โอ้แซ่บครับพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับ อืม อืม ไปกินน้ำ ได้บอมาครับผมมาเลยครับกินบ่เบิดครับมากินซอยกันนะครับผม อยากกินหยังครับ อืม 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 ครับนี่ครับ อืม อืม อืม
ว่างครับ
อืม
เห็นไหมครับ
ร้อยร้อยไอ้แอบมากเลย
ฮะ
ไอ้แอบมากกู มันได้แอบเด้อมากินยำน้ำกันตำน้ำกัน บ่เบิดได้เนี่ย อืมใช่ครับ
ไอ้หมอนจงไว้ไม่กิน
เร็วเอิ้นเพิ่นมากินหน่อยเอะ อืม อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อืม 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 อืม
ห่วย
บ่เฮ็ดเหรียญเท่านั้นกินตอนน่ะ
บ่ได้เฮ็ด
นั่นจะไปเก็บมากินอ่ะนั่นตากินอ่ะ อืม
ไอ้แล้วจอดไว้ไปเปิด
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ทำยังไงครับ อืม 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 แซ่บครับผม สวัสดีแม่ราตรีด้วยนะครับ มากินน้ำกันครับแม่ อ่า สวัสดีแม่ราตรีครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับ มื้อนี้กะมาไลฟ์ให้เบิ่งนะครับเนาะ มายั่วๆนำกันครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมครับ มาติดตาม ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณสำหรับการที่ถูกใจ รูปสติกเกอร์ถูกใจนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางยูทูบด้วยนะครับ ชื่อยูทูบนะครับ ชื่อยูทูบของเราคือช่องลาเชนบ้านดงฮีแชนแนลนะครับ แล้วก็เพจเชนบ้านดงฮี แล้วก็เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ เชนลาเชนครับ มื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอพี่น้องดูแลสุขภาพดีๆนะครับเด้อ ดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ดูแลตัวเองดีๆนะครับ รักๆเลิฟๆทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บาย